ทำไม คนฉลาดถึงไม่ชอบเข้าสังคม คำตอบที่ลึกกว่าความเงียบ เรามักจะเห็นภาพจำของ คนฉลาด เป็นใครสักคนที่อยู่เงียบๆมุมห้องก้มหน้าทำงานไม่พูดเยอะไม่ค่อยยุ่งกับใครและบางทีก็เหมือนหยิ่ง ด้วยซ้ำหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมคนที่ดูมีสมองคิดอะไรเก่งๆ ถึงดูไม่ค่อยอยากเข้าสังคม แต่ถ้าเรามองลึกกว่านั้น เราจะพบว่าการไม่ชอบเข้าสังคมของคนฉลาดไม่ได้มาจากความเย่อหยิ่ง หรือเก็บตัวแบบไร้เหตุผล แต่มันมีความจริงที่ละเอียดอ่อนซ่อนอยู่ในความเงียบของพวกเขา หนึ่ง. พวกเขาให้คุณค่ากับความคิดลึกมากกว่าบทสนทนาเบาๆ คนฉลาดมักจะรู้สึกเหนื่อยกับการพูดคุยที่ไม่มีสาระ เพราะพวกเขาชอบการคิดวิเคราะห์ชอบตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว เช่น ทำไมคนเราต้องแข่งขันกันตลอดเวลา ความสุขจริงๆ คืออะไร เรามีเป้าหมายชีวิตที่แท้จริงหรือแค่ตามกระแส และคำถามแบบนี้มักจะไม่ค่อยได้คำตอบในวงสนทนาเบาๆตามปาร์ตี้หรืองานสังสรรค์ทั่วไป พวกเขาจึงเลือก อยู่กับตัวเอง และอยู่กับความคิดที่มีน้ำหนักมากกว่าการเข้าสังคม เพื่อคุยเรื่องดาราข่าวหรือกอสซิปรายวัน สอง. ความฉลาดทำให้ประสาทสัมผัสไวต่อสิ่งรบกวน สมองของคนฉลาดมักประมวลผลสิ่งรอบตัวได้เร็วและมากกว่าคนทั่วไป จึงไม่แปลกที่พวกเขาจะรู้สึกเหนื่อยง่ายกับเสียงดังแสงวูบวาบหรือแม้แต่การอยู่ในที่ที่มีคนเยอะ เพราะในขณะที่บางคนมองว่างานสังสรรค์คือความสนุก แต่สำหรับพวกเขามันคือคลื่นข้อมูลที่ทะลักเข้ามาในหัว และพวกเขาไม่มีวันหยุดคิด สาม. พวกเขามองเห็นกลไกทางสังคมที่บางคนไม่รู้ตัว คนฉลาดบางคนอาจไม่พูดแต่พวกเขามองออกว่า ใครกำลังพยายามแกล้งยิ้ม ใครเข้ามาหาเพราะหวังผล ใครกำลังโกหกเพื่อให้ตัวเองดูดี พวกเขาเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนทั่วไปมองข้าม และนั่นทำให้การเข้าสังคมสำหรับพวกเขาไม่ใช่ความสบายใจแต่คือการใช้พลังงานมหาศาลในการวิเคราะห์และระมัดระวังตลอดเวลา สี่. พวกเขาไม่ได้เหงากับการอยู่คนเดียว ในโลกยุคปัจจุบันเราถูกสอนให้เชื่อว่าอยู่คนเดียวเหงา แต่สำหรับคนฉลาดการอยู่คนเดียวคือการได้รีชาร์จ ได้คิดได้สร้างสรรค์ได้วางแผน บางครั้งพวกเขาใช้เวลาอยู่กับหนังสือเล่มเดียวได้นานกว่าการอยู่กับคนเป็นสิบ เพราะสำหรับพวกเขาความลึกของความสัมพันธ์สำคัญกว่าปริมาณของผู้คน ห้า. พวกเขาเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องเข้าสังคมเพื่อพิสูจน์คุณค่า ในโลกที่คนแย่งกันแสดงออกแย่งกันโชว์ตัวตน คนฉลาดบางคนเลือกที่จะไม่พูดแต่ลงมือทำเงียบๆ พวกเขาไม่ต้องการคำยกย่องไม่ต้องการยอดไลค์ เพราะเขาเข้าใจว่า คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เสียงตบมือแต่อยู่ที่สิ่งที่เราทำตอนไม่มีใครมองเห็น หก แต่ไม่ได้แปลว่าคนฉลาดไม่ต้องการใครเลย แม้พวกเขาจะชอบอยู่คนเดียวแต่ก็ยังต้องการคนที่เข้าใจ คนฉลาดไม่ได้เกลียดสังคม แต่พวกเขาแค่ไม่อยากเสียเวลากับความสัมพันธ์ที่ว่างเปล่า หากพวกเขาเจอใครสักคนที่พูดภาษาเดียวกันมองโลกในแบบเดียวกัน พวกเขาจะเปิดใจอย่างลึกซึ้งกว่าที่คุณคาด บทสรุป ความเงียบที่ไม่ควรถูกตีความผิด ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคมไม่ได้หมายความว่าคุณผิดปกติ บางทีคุณอาจแค่ลึก เกินกว่าจะจมอยู่กับความสัมพันธ์ผิวเผิน และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคิดชอบเรียนรู้ชอบอยู่คนเดียว นั่นไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือพลังเงียบที่โลกกำลังต้องการ เพราะในโลกที่เสียงดังวุ่นวาย คนที่กล้าฟังเสียงของตัวเอง คือคนที่เปลี่ยนโลกได้เงียบๆ